เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง FAIR TECH นะครับ วันนี้อยู่ในเกม MotoGP ยี่สิบ นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่สนามเทอร์มาสอาร์เจนตินานะฮะ วันนี้เราจะเล่นเก็บนักแข่งเหมือนเดิมนะครับ โดยนักแข่งที่เราจะเล่นวันนี้ก็คือ Aleix Espargaro จากทีม Aprilia นะครับ ก็จะเป็นพี่ของเพเอสปาโลนะครับคนนี้ ไปเริ่มกันเลย วันนี้เราออกจากท้ายแถวนะครับ มาลองไล่ดูบ้างว่าไล่ได้ไหมนะครับ เทอร์มาสนี่ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วครับ
Everything here is ready to start the race at Termas de Rio Hondo.
อาร์เจนตินา เป็น อีกสนามที่ ถูกยกเลิกไปในปีนี้นะ ครับ
Riders just have one thing on their mind now,
มาเกต
being the first to cross the finish line.
เดวิโซโซคอตาโรนะครับ ในอันดับข้างหน้า ไปครับ ชูดดีๆครับ อ่า มันจะยากครับ ข้างหน้าโค้งซ้าย โอ้ บัญญาฮะล้มไป โอ้ยโดวิ ไม่ใช่โดวีครับ เป็นเปตุชี่นะครับ เอาข้างหลังก็มีล้มไปนะครับ โอ้โห เร็วมากครับ มิลเลอร์ เอา เอาซะตกใจเลยฮะ นึกว่าจะไหลมาปาดหน้าซะแล้ว โอ้แล้วเบียดกันมาข้างหลัง อ่า ดูดิ โอ้ เดไม่ใช่เดวี เปทูชี่ <laughs> เรียกผิดหลายรอบเลย แล้วโยนเมียขึ้นมาฮะ โอ้ เกี่ยวท้ายนิดนึงครับ ปีกยังอยู่ฮะ ลองไล่ดูครับ ใจเย็นดู ปึ๊บปึ๊บ ต้องแซงเปตูชี่ให้ได้นะครับ มาในฮะ โห ทางตรงหมดสิทธิ์ครับ ดูคติ อ่ะ ยกลึกเอาฮะ ข้างหน้าเป็นมาเวลิกวินเนเลสนะครับ แล้วก็ลอสซี่ ยามาฮ่า แฟคทอรี่นะครับ โห ทางตรงนี่ยากมากครับ เนี่ย ช่วงทางตรง ตรงนี้ก็กดได้เกือบสามร้อยเหมือนกันนะครับ เผลอๆน่าจะเกินด้วย ยกลึกหน่อย ยกลึกหน่อย ชนครับ <laughs> เรียบร้อย เกือบครับ เกือบ ยกลึกไป ตรงนี้ขึ้นไลน์นอกไม่ได้ครับ อาศัยมาในแล้วกัน มุดขึ้นมาฮะ แต่บานออกอยู่ดี ติดลายวิญเลสครับเมื่อกี้ ออสซี่ครับ ตรงนี้อันตรายอยู่ฮะ โอ้ เกือบเกี่ยวลอสซี่ครับ เมื่อกี้เกือบชนล้อหลัง จริงๆชนแล้วแหละ แต่ว่าดีเบาคันเร่งทันครับ ลองดูฮะ อ่ะฮะ ลอสซี่จะขึ้นโดวีครับ แต่ยังไม่ถึงครับ อ่ะดูครับ โห โอ้ โดวิ อ่า ได้ครับ แล้วก็เบาหน่อย ตรงนี้ ตอนนี้อันดับห้านะครับ ข้างหน้าค่อนข้างไกลมาก โอ้ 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 เบา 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 ลอสซี่จี้ตูดครับ เอ้ย อย่าตกแท็ก อ่า เกือบ โอ้ ลอสซี่ และวินเยเลสขึ้นไปเลยครับ อ่า ยกลึกดูฮะ ไม่ได้ครับ แต่เหมือนรอบที่แล้ว โห ยางร้อนมากครับ นี่แค่สามรอบนี่ไปร้อยยี่กว่าละ รอบหลังๆนี่ร้อยสี่สิบชัวร์ครับ ที่นี่ไล่ยากเหมือนกันนะ เธอมา หันมามองเล็กน้อยครับ วินเยเลส ก็อย่าลืมติดตามโปรแกรมที่ Portimao นะครับ อู้ เสียอาการนะเมื่อกี้ไหลออกไป คนที่น่าจับตามองก็เป็นมิเกลโอลิเวล่าฮะ แล้วก็ ฟังโกโมบิเดลี่นะครับ สองคนนี้จะเป็นคนที่มี ประสบการณ์ที่นี่สูงนะครับ โอลิเวล่าแน่นอนฮะ โปรตุเกสก็เจ้าบ้านนะครับ ส่วน โมบิเดลี่เนี่ยก็เคยแข่งที่นี่นะฮะ เห็นมีซีนร่วมช็อตกันอยู่ฮะสองคนนี้ สารภาพเลยว่า free practice หนึ่งกับสองนี่ผมพลาดนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้จะนั่งดูอยู่ครับ ช่วง เอฟ พี สาม บ่ายๆ แล้วก็ช่วง qualify ประมาณอ่าหัวค่ำนะครับ ทุ่มสองทุ่ม มาแล้วฮะโดวีทางตรง เข้าในแล้วกันฮะ แล้วบานออกฮะ โอ้โหแล้วโดวีชน โอ้ผมช้าลงจริงฮะ ยางมันร้อนครับ มัน เริ่มที่จะ ต้องใช้ระยะเบรกมากขึ้นครับ โอ้โห ไหลออก ประคองไว้ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคฮะ โอ้แต่เสียงท่อนุ่มมากเลยนะ เสียงท่อนี่ฟังแบบฟังได้เลยอะ คนนี้ก็ลูกสองนะครับ อเล็กซิส เป็นได้ลูกแฝด ลูกแฝดชายหญิงนะครับ แล้วบานออกนิดนึงฮะ คนนี้ก็คุณพ่อเหมือนกันนะครับ นักแข่ง MotoGP ที่มีลูกแล้วก็ จะมีเป็น Aleix Espargaro นะครับ แล้วก็คาลคาตโลนะครับ ก็ลูกสาวนะครับ ดูวิซิโอโซก็ มีลูกสาวนะครับ เอาเท่าที่จำได้นะครับ นักแข่งวัยรุ่นก็จะส่วนมากก็จะมีแฟนกันนะฮะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดวิน่าจะน่าจะหย่านะครับ น่าจะหย่ากับภรรยาแล้ว แต่ว่ามีลูกสาว อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ จำได้คร่าวๆประมาณนี้ ก็ถ้าเกิดใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็บอกกันได้ครับ แต่ป๋านะสิ ป๋านี่อายุเยอะกว่าเพื่อนแล้วก็ยังไม่มีฮะ แต่มีแฟนนางแบบอยู่ ลอสซี่นะครับ โดนโดบิโซโซแซงขึ้นไปครับ <laughs> ปล่อยแล้วผม ปล่อยได้ปล่อยนะครับ อันดับที่เจ็ดก็ถือว่าโอเคนะครับ อารมณ์เหมือนที่บาเลนเซียเลยอะ Aleix Espargaro กับเลวีฮะ ไล่กันอยู่พักหนึ่งแล้วก็ต้องปล่อยฮะ เค้นมากไปเดี๋ยวจบไม่สวยนะครับ อเล็กซิส คือ Aprilia จบประมาณนี้ก็โอเคแล้วเนาะ จบอันดับเลขตัวเดียวได้ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ Aprilia หาคนที่ทำได้ยากนะที่ขี่ Aprilia เนี่ยเนาะ โอเคฮะตอนนี้เป็นเปตุชี่คนหนึ่งนะครับ เปตุชี่นี่ขยับขึ้นนะครับ โหแต่วินเยเลสนี่ พอเราแซงเขาปุ๊บแล้วเขาแซงเราคืนเออแซงเราคืนนี่หายไปเลย มีควบกล้ำด้วยนะเมื่อกี้ พูดแบบติดๆขัดๆ เปตูชี่นะครับ ตอนนี้โดนดูคตินะครับ หน้าหลัง Factory รักษาอันดับไว้นะครับ โหแต่พอแซงได้แล้วไปแบบ แก๊ปยืดเลยอะ ทางตรงครับ โอ้โห อ่าลึกหน่อยแล้วกันฮะ ต้องลึกฮะโหแล้วล้อลอย อ่า ยังได้อยู่ครับ โหทางตรงเมื่อกี้เกือบเข้าฮะ แต่ว่าโดวีเข้าเลย รอบก่อนหน้านี้ที่แซงขึ้นไป บานแน่เลย ยางหลังอุณหภูมิเกือบร้อยสามสิบนะครับ ขนาดใส่มีเดียมมานะ ถ้าใส่ซอฟมานี่เละเป็นขี้แน่นอนฮะ บอกเลย ถ้าซอฟน่าจะมีร้อยสี่สิบอะ โอ้บานออกฮะ กลับมากลับมากลับลายมา ใกล้จบแล้วครับ มาเกตเข้านะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ โอ้ ไม่ไหวจริงฮะ
Before going to the podium award ceremony, let's take a look at the final MotoGP race results.
อาพิ เลีย ได้ประมาณนี้ แหละครับ โอเคฮะ ก็จบไปอีกหนึ่งคนนะสำหรับ Aleix Espargaro นะครับ ตอนนี้เราเหลือไม่กี่คนแล้ว เราเหลือเป็นเปตูชี่นะครับ แล้วก็ติโตลาบัต แล้วก็เลโคนานะครับสำหรับนักแข่งในรุ่นของ MotoGP นะครับ มีคนอยากให้ทำอ่า จี พี Story นะครับ อันนี้ผมก็เริ่มกลับมาคิดแล้วว่าจะเริ่มกลับมาทำดีไหมนะครับ แต่ก็ขอเวลาเตรียมตัวสักพักหนึ่งนะ ก็ประมาณ เล่นนักแข่งเนี่ยจบก่อนนะครับ แล้วก็จะ เริ่มทำนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ไปละ